สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อบีเวอร์นะครับ
ครับบาสครับ
เอิร์ธกัสมนนัทครับ
ค่ะวันนี้ซูเปอร์สปอร์ตปรับโฉมใหม่เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้เดินดูมา
โหเรียกได้ว่า
ยิ่งใหญ่มากนะ
ยิ่งใหญ่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันแบบมีการแยกหมวดกีฬาได้แบบชัดเจนมากคือถ้าเดินมาซื้อก็คือแบบสามารถเลือกซื้อได้ง่ายเลยว่าต้องการฟุตบอลมาซุ้มนี้ต้องการแบบว่าบาสมาทางนี้ครับผม
เป็นไงบ้างคะแต่ละคนเป็นสายกีฬากันอยู่แล้วด้วย
ครับผมก็ก็ซื้อมาตั้งแต่เด็กครับผม เพราะว่าเป็นนักกีฬาปิงปองเราตอนเด็กๆเราเลือกซื้อก็ต้องมาเลือกซื้อซูเปอร์สปอร์ตเหมือนกันครับผม
ครับ happy ครับรู้สึกว่ามันแบบเข้ามาปุ๊บมันน่าช็อปมันแบบละลานตาไปหมดไม่รู้อันไหนก่อนดีอะไรเงี้ย
มีหลายอุปกรณ์อุปกรณ์
ใช่หลายอุปกรณ์มาก
ใช่
กีฬาเสื้อผ้า
สุด
รองเท้าคือมีครบทุกทุกอย่าง
ๆมากๆแล้วมันแบบสามารถ
ใช่
matching ทำแฟชั่นใหม่ๆอะไรอย่างงี้ได้เพราะเดี๋ยวนี้
ใช่
ใช่
ก็เทรนด์เรื่องแบบว่า
เห็นชุดกีฬานะอ่
ใช่ชุด
กำลังมา
า
กีฬาเป็นเสื้อบาสบ้างเสื้อบอลบ้างอะไรอย่างงี้ครับ
กำลังมา ครับ
อยากเห็นเออประทับใจตรงที่แบบมีวัดรองเท้า
ครับที่นี่เขาก็จะมีแบบพิเศษกว่าที่อื่นหน่อยตรงที่แบบเขาจะมีวัด
วัดเท้า
sizing รองเท้าให้เลย
อ่าใช่
อ่า
แล้วก็จะได้ไปรู้ว่าเออแต่ละรุ่นเราควรใส่ไซส์ไหนจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลามากอะไร
เพราะว่าบางทีแบบเวลาผมซื้อรองเท้าฟุตบอลใช่ไหมแบบว่าบางทีไซส์ตรงแต่ว่าความกว้างความ
ใช่ ใช่ ใช่เรื่อง
ใช
ยาวอ่ะเออมัน่ไม่ตรง้กันใช่
ทรงรองเทาใช่เขาก็จะมีเรื่องอะทรงรองเท้าอีกว่าแบบ
อืมใช่
รูปรูปเท้าใช
เราเหมาะกับแบบไหน
อืม่
ครับประมาณนั้น
ครับผม
ครับ
อ่ะวันนี้จะช็อปอะไรกลับบ้านกันบ้างคะ
โอ้ย
โอ้โห
ผมอะอยากได้รองเท้าฟุตบอลครับผมเล็งของมิซูโน่อยู่
เอ้
ตอนนี้กำลังถามพี่เขาว่ามีส่วนลดไหม
ย
<laughs> คือต้องใช่คือจริงๆผมกำลังจะหารองเท้าใหม่อยู่แล้วเพราะว่าอันเก่ารู้สึกมันผมเป็นคนเท้ากว้างก็เลยรู้สึกใส่แล้วมันคับเกินไปก็เลยกำลังจะมาหาซื้อรองเท้าใหม่อยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูว่าจะได้ไหมวันนี้ครับผมอืม
ก็ส่วน บ้านเราวันนี้ได้อะไรบ้างไปปิงปองไหม
ส่วนตัวผมก็อยากจะได้รองเท้าเหมือนกันครับเพราะว่าใกล้จะแข่งแล้วอีกไม่กี่เดือน
อ่าปิงปอง
เออ
ใช่ผมจะกลับมาแข่งปิงปองครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะอยากได้รองเท้าครับ
อืม
ฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ
อืม เออ
เตรียม
<laughs> ให้กำลังใจที่สนามได้นะครับ
เออขายก่อนเลย
เออ ของก็จะเป็นเสื้อบาร์เมื่อกี้แบบเดินผ่านแล้วแบบ
อ่าใช่ใช่สวยสวย
เอาสวย
สวย
สวย
แหละก็
เรียกเลยก็โอ้กำลังพูดกันอยู่เลยว่าอยากได้ตัวนี้
อ่ะงั้นสุดท้ายเชิญชวนแฟนๆหน่อยให้มาแบบมาเที่ยวมาช็อปมาช้อปปิ้งกัน
ครับผมยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับใครที่สนใจออกกำลังกายนะครับผม
ครับอุปกรณ์
ครับผม
เชิญชวนดีกว่าเชิญชวนมาให้ออก
กีฬา
อืม
กำลังกายดีกว่าเพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อืม
และที่นี่ครับซูเปอร์สปอร์ตก็มีทั้งอุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้ารองเท้าคือครบทุกอย่างนะครับใครที่จะหันมาออกกำลังกายในตอนนี้ใครที่จะสตาร์ทในตอนนี้ก็เชิญที่ซูเปอร์สปอร์ตได้เลยครับ
ใช่ ครับ
ครับผม
ทุกสาขาหรือว่าที่นี่ก็เพิ่ง renovate ใหม่นะครับที่สำหรับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
ใช่ ครับผม
yes
อ่าพูดถึงซีรีส์หน่อยค่ะตอนจบเป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
คิดถึง week นี้ไม่มีแล้ว
เออวันนี้ไม่มีแล้ว
แล้ววีคนี้มีแล้ ว
เลยรู้สึกยังไงบ้างอ่ะเร็ว
ก็ใจหายเนาะเราเราเราดูมาทุกทุกอาทิตย์แล้วดูครั้งแล้วแบบ
เดี๋ยวเราให้อีก
เออ
อี พี ละสามสี่ครั้งอย่างเงี้ยคือมันสนุกจริงๆเนื้อเรื่องก็
อ่า
สนุกมากเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็
หวานหวาน
รู้สึกใจหายแต่ว่าก็ไม่หายมากเท่าไหร่เพราะว่ามี part สองอ่า
เอ
ยังไงยังไง
อส่งมาเลย ครับ
ประกาศไปแล้วว่ามีภาคสองยังไงบ้างคะแต่ละคนเตรียมตัวยังไงกันบ้างตอนนี้
ใช่ อ๋อจริงๆตอนนี้ก็ผมว่าทุกคนกำลังแบบว่าเตรียมตัวให้พร้อมหมายถึงว่าทั้งแบบทางด้านของร่างกายด้วยก็จะออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นเพื่อแบบให้แบบหุ่น firm กว่านี้ครับผมแล้วก็แบบเตรียมเรื่องบทเรื่องอะไรเพราะว่าจริงๆผมก็ได้ตัว
ถูก
pilot มาแล้วหมายถึงว่าบท pilot ครับผมก็กำลังทำการบ้านอยู่ว่าแบบว่าเออเราต้องเล่นยังไงบ้างครับผมอ่าใช่
อ่า
เนื้อเรื่องมันต่อจากเดิมเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับต้องรอดูทางคนเขียนบทว่าเขาแบบจะดีไซน์ยังไงแต่ว่าก็อิงจากในนิยายแน่นอนครับผมอืม
คิดคิดว่าอ่า
มีอะไรพิเศษไหมคะตอนไปคุยกัน
อะไรนะครับ
เนื้อเรื่องมีอะไรพิเศษอะไรขึ้นมาหรือมีตัวละครอะไร
โห
พิเศษก็นี่ไงโจฮานอส
เข้ามา
อ่าคือ
อ่าเดี๋ยวจะมีโจฮานอส
นี่
special ก่อนที่จะเป็น
อ่าใช่
part สองแต่ว่าจะบอกว่า
ใช่
สี่สี่สี่ภาคเนี่ยสี่เล่มเนี่ยคือเป็น
อืม
เป็นเนื้อเรื่องที่ดีทุกเล่มเลยแล้วเขาเรียงมาแบบสวยงามแล้วอยากให้ติดตาม
ใช่
part สองด้วยเพราะว่าอ่า part นี้ก็จะมีความแบบมี horror
มีดราม่าด้วย
อ่ามีดราม่ามี horror
อ่ามีไซไฟ
horror
อะไร
sci-fi ใช่คือแบบ
อ่าใช่
เออมันมันสนุกสนานแน่นอนครับ
ภาคสองก็คือเข้มข้นแน่นอน
อืม เข้มข้นขึ้นแน่นอน
ใช่ แล้วก็แบบว่าถ้าทุกคนคิดถึงตัวละครใน part แรกครับกลัวแบบว่าเอ้ย part สองจะมีหรือเปล่าก็บอกเลยเลยว่ามีแน่นอน
มีครับ
จะมีตัวละครอีสเตอร์มีนอนมีพี่โจฮันนะครับมีฮิวนะเข้ามาร่วมเหมือนเดิมแน่นอนครับผม
ผสมโลงเหรอ
ไม่มีใครหาย
ผสมลงผสมลง
ใช่
ไม่มีใครหายไปไหน
ไม่มีใครไปไหนครับ
ใช่ไม่มีใครหายไปครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
อะอย่าง final อี พี เป็นไงบ้างคะน้ำตาแตกกัน
อืม
โอ้โหสุดๆครับก็
จริงๆ
นี่เลย
<laughs> บ้า บ้าแบบฮึบฮึบหนักมาก
บาส
คือไม่ไหวครับ
ใช่
มันเออขี้ให้ขี้ร้องไห้ครับ
ขี้ให้เป็นคนขี้ให้
แล้วฮึบแต่ว่าหันมาหันมาหาพี่แม็กกี้พี่แม็กกี้ก็แบบฮึบเหมือนกันแล้วแบบโอ้โหยังไงก็
เออ ก็ไม่ไหว หันมาทางนี้ก็เออ
หนัก
เออ
ไม่ไหวเหมือนกันก็
พากันร้องไห้ไปโอ้โห
มันคือความรู้สึกข้างในมากกว่า
ใช่
ครับ
ที่ที่เราแบบ ตั้งใจถ่ายเรื่องนี้แล้วก็ได้กระแสตอบรับที่ดีจากแฟนๆขนาดนี้ก็ต้อง
แฟนๆใช่
มีความปลื้มปริ่มกัน
อุ๊ยติดเทรนด์อันดับ
ดีใจดีใจ
บ้าง
มันคาดหวังไหมคือติดเทรนด์อันดับหนึ่งตลอดเลย
โห ตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะว่า คิดว่า เราทำให้ดีที่สุด
อืม
เพราะว่าจริงๆคาดหวังอย่างเดียวคืออยากให้แฟนๆนิยายเปิดใจแค่นั้นแหละครับ
อืม
อืมแค่นั้นเลยสิ่งที่ผมต้องการ
ครับผม
แล้วแล้วแล้วภาคสองมันจะกดดันตัวเองไหมเพราะว่าแบบภาคแรกมันก็
เรื่อง
ภาคแรกทำไม่ดี เออ
<laughs>
มันติดเทรนด์หมดตลอด
อ่ะ
ใช่จริงๆก็แอบกดดันอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าภาคแรกเขาทำไม่ดีครับผม part สองก็ก็กดดันแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องกระแสเรื่องอะไรให้มันเป็นไปตามแบบของมันผมรู้สึกว่าสิ่งเราโฟกัสก็คือทำให้มันเต็มที่ให้มันดีที่สุดก็พอเรื่องชื่อเสียงหรืออะไรมันเป็นกำไรอยู่แล้วของคนดูของเราเองด้วยแต่อย่างน้อยแบบสิ่งที่เราถ่ายทอดไปก็ขอให้มันแบบคนดูให้มองว่าเออนี่แหละคือต้นฟ้าได้ฝุ่นอาทิตย์เราตกที่ทุกคนอยากเห็นครับผมเท่านั้นเองครับอืม
ถูก ใช่
งั้นสุดท้ายอยากให้ฝากค่ะแล้วจะเริ่มถ่ายทำกันเมื่อไหร่อะไรยังไง
อ่ะพี่บีเวอร์ฝากหน่อยพี่บีเวอร์
อ่า ครับผมก็ฝาก Fourever You part ที่สองด้วยนะครับเออเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่อันนี้ยังยังบอกไม่ได้เพราะผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าตัว pilot นี้คือเร็วๆนี้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับมีต้นฟ้าใต้ฝุ่นนะครับเอ่ออาทิตย์ดาวตกแล้วก็ไทเกอร์เดือนหนาวนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับ
อ่า เย
แล้วฝากแฟนๆหน่อย
้
อะไรนะครับ
ฝากฝากฝากนิดนึงฝากแฟนๆหน่อย
ฝาก อ๋อฝากแฟนๆก็ยังไงถ้าแบบช่วงนี้เหงาๆคิดถึงกันก็ยังสามารถดูย้อนหลังได้นะ
อ่าฝากแฟน
ถ
ๆอ่
ครับผมูทาง
ก
วี ทีวี
า
ใน part หนึ่งที่แบบ
ใช่
อ่าโจฮันนอร์แล้วก็ดรหมอฮิวนะครับเพื่อรอ part สองจะได้ไม่แบบอุ๊ยลืมเนื้อเรื่องนั้นนี่ดูวนๆได้จะได้ไม่ลืมกันครับจะได้
ใช่ เออจะได้ไม่ลืมกันครับผม
มี fan meet ด้วยไม่ใช่
อ่าใช
ใช่
ใช่ครับผม
เออ
มี fan meet ยี่สิบสองกุมภา
มีแฟนมี
ใช
นี้นะครับกดบัตรวันไหนนะ
่ วันที่หนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
อ่า
นี้
กุมภานะครับผมก็ถ้าใครคิดถึงยังคิดถึงพวกเราอยู่นะครับก็ยี่สิบสองก็เรียนเชิญทุกคนนะครับมามา
ใช่ครับ
ครับผม
จอยกันมาฟังเพลงด้วยกันนะครับผม
คือบอกเลยว่าเราจัดเต็มกันแน่นอน
ก็มีโชว์สุดพิเศษสำหรับ
ใช่
สุดๆคือไปคุ้ม
อืมสี่หมอสี่จิ๋วอะไรอย่างงี้
ตอนนี้เตรียมตัว
ความพิเศษอะไรบ้าง
ตอนนี้เริ่มเริ่ม plan กันแล้วว่า
plan แล้วครับซ้อมคิวรับ
อืม เออว่า
ใช่เริ่ม
คิวซ้อม
โชว์
ซ้อมเริ่มอะไรเลย
แล้ว
ออกแบบโชว์ว่าจะเป็นยังไงครับให้แบบคนดูแบบ
ใช่เริ่มออกแบบกันแล้ว
happy ที่สุด
ใช่
มีครับ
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 มีมีทุกโชว์เลยครับ
มีมีมีแบบ
ใช่ครับ
เขาก็จะให้เราแบบว่าเลือกอ่ะเลือกเพลงเอง
อืม
ใช
บ้างนั่นนี่อะไรเงี้ยแบบคุยกับคู่ของแต่ละคนว่าแบบอยากโชว์อะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม่ อืม
แต่ละกลุ่มอยากอยากทำอะไรเราก็จะคุยกันใช่ครับ
ใช่ก็จะมีหลายกลุ่ม
มีสลับคู่ไหม
มีสลับคู่
อันนี้ก็ลองลองไปดูนะครับผม
อืมใช่ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ถ้าใครที่มาที่ที่แฟนมีตนี้ก็อาจจะได้เห็น
อ่า
ได้เห็นอะไรใหม่ๆ
อะไรบางอย่างอ่า
ใช่อ่าอาจจะได้เห็นนี่ครับ
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
ถูกเอ้
เอ้ย not Easter ครับ
ยไม่แน่ โอเค
<laughs> ใครจะไปรู้
ทันเนาะ
ใช
ครับ
ครับผมฝากฝาก
่
ฝากด้วยนะครับ
ด้วยครับ